วิธีทำให้พนักงานของเราไม่ตัดสินลูกค้านะคะ ว่าลูกค้าคนนี้รวย ลูกค้าคนนี้จน ลูกค้าคนนี้จะซื้อ ลูกค้าคนนี้จะไม่ซื้อ ลูกค้าคนนี้จะสั่งหรือไม่สั่ง วิธีการที่เราจะช่วยลูกทีมของเราไม่ให้รีบตัดสินใจ ว่าลูกค้าของเราเป็นแบบไหน เพื่อให้ลูกทีมของเรานะคะ หรือพนักงานเราเนี้ยให้บริการลูกค้าโดยที่ไม่มีอคตินั่นเอง วิธีการนะคะก็คือแอนมี1กิจกรรมมาฝากในวันนี้ก็คือว่าเรา คัดเลือกตัวแทนนะคะในแผนกหรือว่าในทีมของเรามาสักประมาณ 3-5 คน แล้วคนที่เป็นตัวแทน 3-5 คนนั้นเนี่ยให้ออกมาพูดถึงเรื่องที่เป็นเรื่องจริงในชีวิตเขา2เรื่องจริง แล้วก็พูดเรื่องที่เป็นเรื่องเท็จเรื่องโกหก1เรื่องนะคะ หมายความว่าเขาจะต้องเล่า3เรื่อง เรื่องจริง2เรื่อง แล้วก็เรื่องเท็จ1เรื่อง และเมื่อตัวแทนที่ออกมาอาสาสมัครนะคะที่ออกมา เล่าเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนในทีมเนี่ยทายกันเดากันนะคะว่าอันไหนคือเรื่องจริง อันไหนคือเรื่องหลอก นะคะ เพื่ออะไรนะคะ เมื่อเล่นกันครบจบแล้วในช่วงที่เล่นก็จะสนุกสนานกันมากเลยนะคะ เรื่องจริงสามารถเป็นเรื่องตลกได้ เรื่องหลอกก็เป็นเรื่องตลกได้ แล้วก็จะสนุกสนานหัวเราะกันว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นกิจกรรมที่สนุกนะคะ และตอนสุดท้ายเนี่ยที่เราจะสรุปกิจกรรมเนี่ย หัวหน้าทีมหัวหน้างานนะคะ สามารถที่จะสรุปให้เพื่อนๆน้องๆของเราฟังได้ว่าเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเราเนี่ยพูดเรื่องจริง หรือพูดเรื่องเท็จเนี่ยเราก็แทบจะไม่รู้เลย ว่าอันไหนคือเรื่องจริงอันไหนคือเรื่องเท็จ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอย่าตัดสินผู้คนในสิ่งที่เราเห็น เพราะเรายังไม่ได้รู้เกี่ยวกับลูกค้าของเรา หรือว่าเพื่อนร่วมงานของเราในทุกๆด้าน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดสินผู้คนนะคะ เร็วเกินไปโดยที่ไม่หาข้อมูล มันก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะพลาดในการให้บริการหรือทำให้ลูกค้าท่านนั้นที่กำลังจะซื้อสินค้ากับเรา เราก็จะคาดเดาความต้องการของเขาได้ผิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ กิจกรรมนี้ก็จะสอนให้ลูกน้องเราเนี่ยไม่ตัดสินผู้คนเร็วเกินไป หาข้อมูลเกี่ยวกับท่านนั้นให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะนำเสนอสินค้าหรือว่าบริการนั่นเองค่ะ